จุดนี้นะคะกองนี้นะคะจะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ สาม ชั้นนะคะ เรานับอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะแหนบ สาม ชั้นแบบนี้นะคะ เราใช้กันในรถกระป๋อนะคะ หรือว่านำไปดัดแปลงใช้เป็นรถเทรลเลอร์อเนกประสงค์รถมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับความยาวของแหนบนะคะ เราวัดกึ่งกลางหูแหนบด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ สภาพของแหนบเป็นแบบนี้นะคะ สภาพสวยแล้วก็ไม่มีผุนะคะ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ดี สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการรับน้ำหนักมากกว่านี้นะคะ เราก็จะมีเป็นแบบ สี่ ชั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แหนบกับญี่ปุ่นจะมี สาม ชั้นกับ สี่ ชั้นนะคะ แล้วก็นอกจากตัวแหนบนะคะ ทางร้านยังมีส่วนควบของแหนบขายไปด้วยนะคะ ทั้งตุ๊กตาหน้าตุ๊กตาหลัง ตรงเตง สาแหรกแป้นรัดแหนบ ตัวรองเต้าแหนบ ลูกยางหูแหนบนะคะ ทางร้านมีครบเลยค่ะ ลูกค้าต้องการใช้ชิ้นไหนใช้แบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแหนบใหม่ทางร้านก็มีเช่นเดียวกันค่ะ แหนบใหม่จะมีทั้งแบบ ห้า ชั้น หก ชั้น แล้วก็ เจ็ด ชั้นนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากๆ เป็นแหนบใหม่มือหนึ่งค่ะ แต่ว่างบจะสูงขึ้นนิดนึง แต่ก็รับน้ำหนักได้ดีขึ้นค่ะ ต้องการแบบไหนทักแชทได้เลยนะคะ